เช็คด่วนเนื้อสัตว์ชนิดไหนเหมาะกับคนเป็นโรคกระเพาะที่สุด
ฮัลโหลค่ะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ สเต็กค่ะ สเต็กเนื้อ อ๋อ เอาเป็น medium rare เลยค่ะ
โอ้โหตันกินอะไรขนาดนี้วะเนี่ยรู้ป่ะสเต็ก medium rare เนี่ยมันย่อยยากนะ
ช่วงนี้กินแต่ผักอ่ะ รู้สึกขาดโปรตีนเลยอยากสั่งเนื้อสัตว์มากิน
โอ้ตัน เนื้อสัตว์ย่อยง่ายๆมันก็มีนะแกไม่ต้องจัดหนักขนาดกินเนื้อวัวงั้นก็ได้
เอ้า มันมีด้วยเหรอเนื้อสัตว์ที่ย่อยง่ายอ่ะตอนนี้ก็มันเหมือนกันหมด แล้วมีอะไรบ้างอ่ะ
เนื้อสัตว์ที่ย่อยง่ายก็มีนะเริ่มจากอย่างแรกเลยนะ ย่อยง่ายสุดเลยอะเนื้อไก่เนื้อปลาแกลองสั่งเป็นสเต็กไก่สเต็กปลาก็ดีนะจะได้ดีต่อกระเพาะอาหารไม่ทำให้กระเพาะอาหารมันย่อยหนักเกินไป
เฮ้ย แต่ไม่ชอบไปดิ เป็นหมูได้ไหมอ่ะ
โห ย่อยง่ายรองลงมานี่ก็หมูเลยนะเอาไปทำพวกสเต็กหมูเนี่ยพี่ว่าดีนะแต่ต้องเลือกส่วนที่เป็นหมูสับนะเพราะหมูที่สับแล้วน่ะมันย่อยง่ายเบอร์เกอร์สเต็กอย่างนั้นน่ะก็ดีแล้วอย่าลืมนะเลือกหมูเนี่ยต้องเลือกเป็นส่วนที่มันไม่มันไม่เหนียวสันคอเนี่ยนุ่มๆเนี่ย
โอ้อันนี้ดีเลยฉันชอบฉันชอบ
ตันเป็นโรคกระเพาะเนี่ยพวกเนื้อวัวหยุดไว้ก่อนเลยมันย่อยยากมากเลยนะแล้วก็พวกเนื้อวัวไม่สุกเนี่ยสุกๆดิบๆลาบก้อยซอยจุเนี่ยจะไปหากินเลยนะโคตรอันตรายเลย
อุ้ยลาบก้อยซอยจุ๊ถึงกินไม่เป็นอยู่แล้ว
งั้นก็ดีแล้วล่ะที่ไม่กินในพวกนั้นน่ะลองหาดูพวกธัญพืชแท่งนะธัญพืชแท่งธัญพืชบาร์เนี่ยดีและมีประโยชน์ด้วย
อ๋อ แต่เคยเห็นที่มันอยู่ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปใช่ปะ
ใช่แล้วเอ้ยตันสุดท้ายเลยนะมื้อเย็นเนี่ยกินแต่พออิ่มพอไม่ต้องกินเยอะแล้วตอนก่อนนอนอ่ะอย่าไปกินอะไรเว้นระยะห่างให้มันพอดีเนี่ยทำแค่เนี่ยก็สามารถกินได้อิสระขึ้นแล้วชีวิตดีบอกต่อ
ถ้าชอบช่องสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจให้ช่องจาตะด้วยนะ
ให้ช่องจาตาด้วยนะ